โอเค ตัวนี้ เสร็จแล้วนะ ทีนี้เราจะมาใช้ Object ที่เป็น template นะครับ ในการสำหรับสร้างหัวแปลง วี ดี เอ็ม นะครับ เปิดที่ Lightbox นะครับ แล้วก็เข้าไปตรงตรงเนี้ย Miss เนี่ย Miss double click เข้าไปนะครับ ไปที่ brush ทรี ดี template นะครับ อันแรกนะครับ อันแรกคืออันนี้ ตัวนี้นะ double click นะครับ มันถามอะไรเราก็ตอบ no ไปนะครับ เสร็จแล้วเราเปลี่ยนหัวแปรงเป็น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  clay build up นี้นะครับ มาแล้วเราจะปั้นไอ้ ทรี ดี Object ของเราเนี่ย บน area ของของสี่เหลี่ยมแผ่นนี้นะครับต้องพยายามใช้แผ่นนี้นะ แผ่นที่เป็น brush ทรี ดี template นะ อย่าไปใช้แผ่นอื่นนะครับ มันมีแผ่นอื่นอีก นี่ตรงตรงนี้ก็มี image plane image plane ก็มีนี่ตัวนี้มีอีก plane หนึ่ง เพราะว่าอันนี้มันมันวางไว้ตรงตำแหน่งแล้ว มันวางไว้ตำแหน่งที่ที่มันจะ projection ได้ดีที่สุดแล้ว แผ่นอื่นเนี่ยมันอาจจะวางไว้คนละแกนหรืออะไรเราไม่แน่ใจนะครับ ให้ใช้แผ่นนี้นะครับ สีเงินเงินสีเทาๆเนี่ย ได้แผ่นนี้ปุ๊บนะครับ เรามาสำรวจไอแผ่น plane ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้มันคือ template ที่เราจะใช้วาด ทรี ดี Object นะครับ เรามาสำรวจแผ่นนี้นะครับ ลองมาดูที่ Geometry จะเห็นว่ามันมี Subdivision อยู่นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่หกนะครับ เลื่อนไปได้สูงสุดที่เก้านะครับ ถ้าเราต้องการจะปั้นดิฟอร์มของมันนะครับ ให้เราใช้ Subdivision ต่ำๆนะครับ มันจะสร้างฟอร์มขึ้นมา แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะปั้น detail ของมัน ให้เราใช้ Subdivision สูงๆนะครับ เพื่อที่จะสร้าง detail ขึ้นมา นี้นะครับ ทีนี้ เราจะ ทำ ไอ้ วี ดี เอ็ม เนี่ยหลายชิ้น เดี๋ยวทำไปทีเดียวเลยสาม สามชิ้น เพราะฉะนั้นเราจะได้เพื่อที่เราไม่ต้องไป เอาไอ้ plane เนี้ยมาบ่อยๆนะครับ เราก็ duplicate ไว้ก่อนนะครับ duplicate ไว้สามอันแบบนี้ นะครับ แล้วก็ปิดตาอันที่ไม่ใช้ไปนะครับ ใช้อันบนสุดแล้วกันนะครับ เลือกเป็นหัวแปรง Clay Build Up นะ เสร็จแล้วลองเขียนเกล็ดง่ายๆขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ เกล็ดที่ วางง่ายที่สุดเนี่ย ก็คือเกล็ดที่มันเป็น หกเหลี่ยมนะครับ มันจะวางง่าย เพราะว่า หกเหลี่ยมเนี่ย มันต่อกันได้ทุกด้านนะครับ ผมก็จะเขียน พยายามเขียนให้มันอยู่ตรงกลางๆนะ แบบนี้ วาดแล้วก็ใช้หัวแปรง smooth เนี่ยค่อยๆเกลี่ยมัน พอเราเขียน subdivision ต่ำเสร็จแล้วเนี่ยขยับ subdivision ขึ้นมานะครับ เพื่อให้มันเป็น detail นะครับ ประมาณนี้ พอเขียนฟอร์มเสร็จแล้วเขียน รายละเอียด เล็กๆนะครับ จะใช้ Dam Standard นี่แหละ เขียนตรงขอบมัน มันดูเป็นเกล็ดนะครับ กด alternate นะครับ ที่ Dam Standard นะครับ ปาดขึ้นมาให้มันดูเป็นขอบเกล็ดแบบนี้ ถ้าเรา smooth แล้วมันมันมันไม่เกลี่ยเนี่ย แสดงว่าเราอยู่ subdivision ที่สูงเกินไปนะ เราก็ปรับลด subdivision ลงมา ใช้อีกตัวหนึ่งใช้ Trim Dynamic นะครับ ปัดปาดมันหน่อย ประมาณนี้เสร็จแล้วนะ สุดท้ายเนี่ยใช้ หัวแปรง Clay Build Up ก็ได้ แต่เราปิด ปิดไอตัว Symmetry ออกนะครับ กด X ปิดออกนะครับ แล้วก็อาจจะปาดด้วย C sub C add อีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันดู ดูไม่สมมาตรกันนะครับ ประมาณนี้ พอแล้ว พอแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วหนึ่งอันนะครับ มันจะมี การที่เราปั้นเนี่ยบางทีเราเผลอไปโดนขอบด้านข้างอะไรแบบนี้ เราอาจจะต้อง ทำให้ขอบเนี่ยมันเสมอกันนิดนึงนะครับ เราก็ mask แบบนี้ invert mask นะครับ เลือก deformation แล้วก็เลือก morph to grid ตรงนี้ก็คือพยายามให้ grid เนี่ย มันกลับไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับ morph to grid จริงๆมันไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกนะครับ มันแทบจะไม่มีผลอะไรนะครับ ถ้าเราใช้ ตัว template นะ เสร็จแล้วหนึ่งอันนะครับ ก็ เลือกอันที่สองนะครับ ปิดตาอันแรก อันนี้จะทำเป็น หนามแหลมๆนะครับ หนามเราจะใช้ displace นะครับ displace brush ตัวนี้ ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ กด X ให้มัน symmetry กันนะครับ แล้วดึงออกมา ไม่ต้องดึงนิดเดียวมันก็ออกมาเยอะแล้วนะ ไม่ต้องไปดึง เยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะแหลมเกินนะครับ ดึงแค่ ประมาณนี้ก็พอนะครับ หันข้างนะครับใช้ move topology ปรับ ให้มัน ให้มันดูไม่แข็งนะครับ ให้มันโค้งๆหน่อย เสร็จแล้วก็ใช้ไอ้ Clay Build Up นี่แหละ ปาดปาดมันให้มัน ให้มันขรุขระขรุขระหน่อย นี่อันนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้พอแล้วนะครับ แล้วก็ smooth มัน อันที่สามเนี่ยผมจะทำเป็น ตรงแผงคอนะครับ แผงคอที่มันจะใช้งานบ่อยๆ ตัวอย่าง เนี่ยตรงแผงตรงเนี้ยเห็นไหม ตรงหน้าอกมันเนี่ย รูปทรงมันจะเป็นแบบนี้ ประมาณแบบนี้ คล้ายๆแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ใช้อยู่สามอันนะครับก็คือ Dam Standard แล้วก็ Clay Build Up แล้วก็ Team Dynamic นะครับสามอัน พยายามให้เกล็ดมัน slope ลงไปแบบนี้ อ่าโอเคเสร็จแล้วนะครับสามอัน แบบนี้นะครับ ให้มันอยู่ใน area ที่มันอยู่ตรงกลางอันนี้มันก็ไม่ค่อยค่อยกลางเท่าไหร่เนาะ อันนี้เป็น แหลมๆนี่คือเกล็ดนะครับอันนี้คือ ตรงคอมัน ผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไร เสร็จแล้วผมจะสร้างไอ้ตัวเนี้ยให้มันเป็นหัวแปรงนะครับ เราก็ไปที่ layer บนสุดแบบนี้ก็ได้นะครับ การที่จะสร้างให้มันเป็นหัวแปรงได้เนี่ย มันสร้างขึ้นมา ลอยๆไม่ได้นะครับมันต้องเลือกไอ้หัวแปรงที่เป็น วี ดี เอ็ม อันใดอันนึงขึ้นมาก่อนนะครับ ผมจะเลือกตัว Chisel Creature ตัวนี้ นะครับ อาจจะไวไปนะกด B ครับเลือก Chisel Creature นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้คือของโปรแกรม ZBrush นะครับ อันนี้คือของเรา นะ เสร็จแล้วไปที่ brush นะครับ หัวแปรงนะครับ brush เลือก create นะครับ สร้าง multi alpha brush นะครับ create multi alpha brush กดหนึ่งครั้ง มันจะสร้างไอ้ วี ดี เอ็ม ทรี ดี alpha เนี่ยขึ้นมาจากที่เราปั้นเมื่อกี้นี้นะครับ ให้หัน หันหน้าตรงเข้าหาเรานะครับ กด shift กด shift แล้วหันหน้าตรงหาเราแล้วกดนะครับ แต่ว่าอันนี้เรายังเห็นว่าข้างบนเนี่ยมันยังเป็น มันยังเป็นของโปรแกรมอยู่นะครับ ให้เอาเมาส์เนี่ยไปเลื่อนมานิดนึงนะครับ มันจะ refresh ให้เรา เห็นไหมเลื่อนปุ๊บ refresh มา ตอนนี้เราได้ หัวแปรง วี ดี เอ็ม เนี่ยออกมาสามอันแล้วตามที่เราปั้น นะครับ เห็นไหม ลองเอามา test ดู นะครับ ลองมา test ดูนะครับ เกล็ดตัวนี้เห็นไหม ลากออกมาปุ๊บก็จะเป็นเกล็ด ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้เราจะวาดรูปทรงอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องวาดแบบผมก็ได้ เราก็ไปดูว่า เกล็ดที่เรา ชอบเนี่ยมันหน้าตาประมาณไหนนี่อันนี้มันก็วาดเป็นเป็นเป็น เป็นแบบเนี้ย เป็นห้าเหลี่ยมนะครับ หรือเป็นแบบนี้มี detail เป็นลายๆแบบนี้ ก็แล้วแต่นะครับ หรือเป็น แบบนี้นะครับ ปกติแล้วมันจะมีเกล็ดหลายๆแบบผสมผสมผสมกันเพื่อให้มันดู ไม่ไม่ซ้ำกันเกินไปนะครับเป็นเป็น เป็นเหมือนแรนดอมออกมานะครับ เราสามารถใช้พวกนี้วางลงไปได้เลย นะครับ ปรับถ้าเกิดเราปรับเป็นร้อยเนี่ยมันก็คือความสูงขนาดเท่ากับที่เรา ที่เราปั้น นะครับถ้าเราปรับต่ำลงมานะครับ ความสูงขนาดเนี่ยมันก็จะ ลดลงตามที่เรา drop มันลงมานะครับเราอาจจะใช้ไอ้แหลมๆตัวเนี้ย ในการสร้างฟอร์มของ ของไอ้ตัว โมเดลของเราก็ได้นะครับอาจจะมี รอยบุ๋มๆหน่อย กดเป็น C sub ก็ได้นะครับ มันก็จะยุบลงไปแทน เห็นไหม สมมติว่าตรงนี้มันจะมี เขาออกมาเรากดยุบมันลงไปก่อนนะครับแล้วกลับเป็น C add แล้วก็ แล้วก็สลับ ให้มันขึ้นมา มันก็จะดู ดูว่ามีมีการแบบ ยุบลงไปหรือ หรือหัวแปรงที่ต้องการจะให้มันยุบลงไปแบบนี้เราปั้นยุบลงไปก็ได้นะครับแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นเป็นเป็นไอตัว วี ดี เอ็ม นะครับ ทีนี้พอเราได้ สามอันนี้แล้วเนี่ย เราจะมาทำต่อนะครับ ก็คือเราจะ นำมันมาเรียงให้มัน ให้มัน ซับซ้อนขึ้นนะครับ ผมใช้อันเก่านี่แหละนะครับ ลบ history ลงไป ลบ history ลงไปแบบนี้นะ เสร็จแล้วเอาตัวมันเองนี่แหละมาปั๊มนะครับ ก็เอา เอาเกล็ดตัวนี้มาก่อนนะครับลากขึ้นมาหนึ่งครั้ง กด symmetry นะครับ ตัวนี้ผมจะทำเป็น เป็นกลุ่มของเกล็ด อันนึงนะครับเพื่อเวลาเราปั้นเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องนั่งสแตมป์ทีละอันนะครับ ทีมันก็ สมมาตรไปนะครับก็ปิด ปิด symmetry ออก อ่านี้ก็เป็นกลุ่มของเกล็ดแบบหนึ่งนะครับ ทีนี้พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะ เอาใส่กลับไปที่หัวแปรงอันเดียวกันเนี่ย เราต้องใช้อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ให้เราเลือกที่หัวแปรงเดิมที่เรามีอยู่เนี่ยแล้วเลือก brush นะครับ เราจะใช้คำสั่ง from mesh ตัวนี้นะครับ append mesh to brush มันจะเขียนปุ่มว่า from mesh นะครับกดที่ from mesh กดปุ๊บไอตัวที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยจะเข้ามาอยู่ที่หัวแปรงอันเดียวกันแบบนี้ นะครับ เราก็สามารถผสมผสานหัวแปรงต่างๆเนี่ยให้เป็นหัวแปรงที่ ซับซ้อนขึ้นไปได้นะครับตามที่ ที่เราจะต้องการที่เราจะทำให้มัน มีความ สลับซับซ้อนไปเรื่อยๆนะครับมันจะได้ดู ไม่แข็งนะครับไม่ดูเป็นการความที่มันซ้ำๆเกินไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราพอใจกับหัวแปรงนี้แล้วนะครับ หรือว่าเราต้องการจะเซฟมาแล้วเนี่ยให้ไปที่ brush นะครับแล้วกด save as เซฟเป็น ไฟล์ brush preset นะครับตรงนี้ ไว้ที่ location อะไรก็ได้ที่เราชอบ นะครับตั้งชื่อให้เรียบร้อยก็กด save เวลา เราจะนำมาใช้อีกรอบนึงครับตอนนี้มันเป็น มันมาอยู่ตรงนี้แต่จริงๆพอเราปิดแล้วเปิดใหม่เนี่ยมันจะกลายเป็นของ ของเดิมของโปรแกรมนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา เราปิดแล้วเปิดใหม่แล้วเราจะใช้อันเก่าเนี่ยเราก็ไปที่หัวแปรงแล้วก็โหลด โหลด brush นะครับแล้วก็เลือกบัตรอันที่เราเซฟไว้เนี่ยมาใช้งานนะครับ อ่าคร่าวๆนะครับ การสร้าง Alpha ทรี ดี เนี่ยประมาณนี้นะครับ รูปตรงกลางที่เราจะปั้นเนี่ยไม่ไม่จำกัดนะครับเราจะปั้นอะไรก็ได้นะครับปั้นเป็น ปาก ที่มัน ยุบลงไปก็ได้ปั้นเป็นปั้นเป็นส่วนที่ยุบลงไปก็ได้หรือปั้นเป็นส่วนที่นูนออกมาก็ได้นะครับ ปั้นเป็นเขาเป็นอะไรได้ทั้งหมดนะครับ แล้วเราจะใช้ ทรี ดี Alpha ตัวนี้ มาทำงานกับ ไอ้โมเดลของเราอีกทีหนึ่งนะครับ เอามาปั๊มลงไปที่โมเดลนะครับ อ่ะ เดี๋ยว stop ก่อน